ครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนลูกๆทุกคนนะครับก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดี กับการที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ ก็ในส่วนของอันดับแรกขอแนะนำตัวก่อน อาจารย์ชื่ออาจารย์ณัฐิพงษ์อูทองนะครับเป็นผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน ในส่วนของภารกิจของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน พูดง่ายๆคือตั้งแต่นักศึกษาก้าวมาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยจนไปถึงสำเร็จการศึกษาก็คือตั้งแต่กระบวนการรับเข้านะครับศึกษาต่อที่นี่นะครับกระบวนการสัมภาษณ์กระบวนการลงทะเบียนนะช่วงของการเรียน ช่วงของการสำเร็จการศึกษารวมไปจนถึงงานพระราชทานปริญญาบัตรนะฮะก็คือพูดง่ายๆคือกระบวนการทั้งหมดที่อยู่ในมหาวิทยาลัยตั้งแต่เข้ามาเรียนจนถึงจบรับปริญญาไปก็ สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่คอยเป็น backup นะให้กับนักศึกษาทุกคนนะครับคราวนี้ในส่วนของถ้าเกิดนักศึกษาปีหนึ่งนะครับที่อยากจะเน้นย้ำจริงๆว่าเราเวลาเข้ามา มีอะไรภารกิจอะไรที่มันต้องติดต่อกับสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนบ้าง step แรกเลยก็คือว่า ปกติจะมีปัญหาทุกปีนะฮะก็คือว่าการที่มหาวิทยาลัย จะมั่นใจได้ยังไงว่าพวกเราทุกคนเนี่ยสำเร็จการศึกษาจากสถานศึกษาเดิมมาแล้วนะครับก็คือเรื่องเอกสารที่ แสดงว่าสำเร็จการศึกษาจากที่เดิมครับ ต้องทุกคนต้องส่งนะครับถ้าเกิดไม่ส่งนี่ก็คือมันจะเขาเรียกว่าขาดคุณสมบัติในการเป็นนักศึกษาไปนะครับอันนี้ก็คืออันแรกอันที่2ก็คือในส่วนของเอกสารต่างๆที่นักศึกษาจะขอจากมหาวิทยาลัยก็คืออย่างเช่นใบแสดงผลการศึกษาหนังสือรับรองสถานะการเป็นนักศึกษาเพื่อจะไปติดต่อกับหน่วยงานอื่นกรณีที่นักศึกษาจะขอทุนหรือจะไปติดต่อทำอย่างอื่นเพื่อจะให้หน่วยงานภายนอกมั่นใจว่าเราเป็นนักศึกษาของที่นี่จริงๆก็ มาขอเอกสารที่สำนักนะครับอีกอันนึงในส่วนของแล้วเอกสารต่างๆที่เราจะขอเนี่ยเราขอได้จากที่ไหนนะครับก็จะอยู่ที่ห้องจะมีห้องที่ให้บริการนะครับอยู่ที่ชั้น1ของอาคารนะครับก็คือเขาเรียกว่าห้อง Student Service Center นะครับห้องนี้เนี่ยคือว่านักศึกษาเนี่ยก็เข้ามาขอเอกสารที่บอกเมื่อสักครู่นี้ได้ทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่นักศึกษาปี1ปัญหาที่พบบ่อยๆนะครับก็คือน่าจะเป็นเรื่องของตัวเอกสาร มากกว่าซึ่งเช่นเรื่องเอกสารการขอเอกสารพวก การรับรองการเป็นสถานะการเป็นนักศึกษานะครับ ปัญหาอีกอันนึงก็คืออย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือเอกสารที่แสดงว่าเราสำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาเดิมแล้วจริงๆนะครับก็คือว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นเงื่อนไขว่า เราสำเร็จการศึกษาจากที่เดิมแล้วหรือไม่มีวุฒิการศึกษาตรงกับที่มหาลัยต้องการหรือไม่เพราะตอนที่เราสมัครงานอย่าลืมว่าที่เราสมัครเข้าศึกษาต่อเนี่ยเราให้เอกสารที่ ยังไม่สมบูรณ์ถูกไหมครับมีแค่5เทอมบางครั้งบางคนมีแค่5เทอมคนที่ให้6เทอมมาแล้วที่มีใบปพ2ปพ1ที่ แสดงว่าสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรแต่บางคนมีแค่5เทอมกลุ่มนี้ต้องเอาเอกสารมายื่นเพิ่มเพื่อจะได้ยืนยันว่าสำเร็จการศึกษาจริงๆนะครับสำหรับนักศึกษาหลักสูตรเทียบโอนนะครับที่เป็นน้องๆที่จบปวส.มานะครับก็ ปกติแล้วเนี่ยเราจะสามารถเทียบโอนในบางรายวิชาที่เราสามารถที่เราเรียนมาแล้วตอนที่เราอยู่ปวส.นะครับเรื่องของกระบวนการเทียบโอนเนี่ยก็คือต้องปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาครับว่าในส่วนของวิชาที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยเราสามารถเรียนเราเรียนอะไรมาแล้วบ้างแล้วสามารถเทียบโอนได้กี่วิชานะครับหลังจากที่ผ่านอาจารย์ที่ปรึกษามาแล้วเนี่ยก็จะผ่านทางคณะมาซึ่งกระบวนการอันนี้ในตามระเบียบของมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องทำให้เสร็จภายใน1ภาคการศึกษาแรกที่นักศึกษาเข้ามาในมหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่าจะเป็นประโยชน์ของเราเองนะครับว่าเราจะรู้ว่าจะได้วางแผนในการเรียนของเราว่าในส่วนของเราเทียบโอนมาเนี่ยเราสามารถ จะเรียนในแต่ละภาคการศึกษาด้วยวิชาอะไรบ้างและใช้เวลาในการเรียนทั้งหมด กี่ปีนะครับถึงจะสำเร็จการศึกษาครับผม อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับนักศึกษาใหม่นะครับ ประเด็นของตัว guideline อันหนึ่งที่ผมว่านักศึกษาทุกคนควรต้องไปศึกษานะคือในส่วนของคู่มือนักศึกษาในนั้นจะมีรายละเอียดทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการลงทะเบียนนะครับที่เราจะลงแต่ละภาคการศึกษาปีนี้เราเป็นปีหนึ่งเทอมแรกเนี่ยเราไม่ต้องลงทะเบียนเองอยู่แล้วเพราะว่าเราเพื่อความสะดวกแก่นักศึกษาปีหนึ่งก็คือ ทางมหาวิทยาลัยจัดให้ลงทะเบียนให้ทั้งหมดเลยแต่ตั้งแต่ปี1เทอม2เป็นต้นไปเนี่ยเราต้องลงทะเบียนเองนะครับซึ่งกระบวนการนี้ในคู่มือเขาจะบอกไว้ว่าในส่วนของการลงทะเบียนเนี่ย มีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับในส่วนของระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเราอย่างเช่นระเบียบเรื่องของ ผลการเรียนนะครับเรื่องของ การพ้นสภาพผลการเรียนเรื่องของการเรียนต่างๆนะครับการปฏิบัติ ตัวในระหว่างเป็นนักศึกษามีอะไรบ้างในนั้นในคู่มือของนักศึกษาจะมีบอกทั้งหมดนะครับเราควรต้องไปศึกษานะครับอาจจะต้องอ่านนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวหนังสือก็อย่างที่บอกครับมันเป็นคู่มือที่ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงครับช่องทางสำหรับการติดต่อสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะมาห้องนี้นะครับด่านแรก อาจารย์แนะนำว่า พบที่ปรึกษาก่อนนะครับเพราะว่าที่ปรึกษาเนี่ยจะเข้าใจเราเยอะที่สุดแล้วก็ในส่วนของที่ปรึกษาเนี่ย ก็จะให้คำแนะนำเราบางครั้งเนี่ยบางทีสามารถแก้ปัญหาได้ที่ตัวคณะเลยนะครับไม่จำเป็นต้องมาที่จุดนี้นะห้อง Student Service Center อันนี้ก็จะให้ส่วนของที่ก่อนให้บริการนักศึกษานะครับแล้วก็ในส่วนของ Facebook ของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนเองอันนี้ก็เข้าไปโพสต์ถามคำถามได้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปดูได้ก็คือในส่วนของเว็บไซต์ของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะในนั้นจะมีรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเข้าระบบนักศึกษาก็จะเข้าผ่านทางเว็บไซต์นี้นะครับเรื่องของการดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆพวกแบบฟอร์มพวกระเบียบต่างๆนะครับที่นักศึกษาควรจะทราบเกี่ยวข้องกับด้านวิชาการนักศึกษาก็โหลดได้ตรงนี้นะครับในส่วนของคู่มือนักศึกษาเองนะครับก็สามารถดูได้จากตรงนี้นะครับบางทีเนี่ยเราได้คู่มือไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในการเก็บหรืออาจจะสูญหายระหว่างทางในนี้ก็สามารถโหลดเข้าไปดูได้ก็จะมีทั้งรุ่นเราแล้วก็รุ่นก่อนหน้านี้ก็มีนะครับเราจะเก็บไว้ทุกปีเพื่อให้นักศึกษาเข้าไปดูข้อมูลครับ
สวัสดีครับ พี่เปียวนะครับชิสนุพงษ์ยามนุ่นนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปนะครับ อยู่ห้อง Student Service Center นะครับ ก็ในห้องนี้นะครับจะให้บริการเกี่ยวกับการสอบถามของนักศึกษานะครับ เราจะให้คำปรึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ การขอเอกสารนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องอื่นที่เกี่ยวกับด้านงานทะเบียนเบื้องต้น อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ในห้องนี้ก็คือจะเป็นการขอเอกสารนะครับ จะแบ่งเอกสารของนักศึกษาครับเป็น 3 ระดับด้วยกันนะครับ เป็นสำหรับน้องๆที่เข้าใหม่นะครับ น้องๆที่กำลังเรียนอยู่ แล้วก็ผู้ที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ห้องนี้ได้เลยครับผม ปัญหาที่พบเจออันนี้อาจจะเป็นว่าของเราครับมีระบบใหม่เป็นระบบการขอเอกสารออนไลน์นะครับ ก็คือเวลาเข้ามาติดต่อครับน้องๆสามารถทำรายการผ่านระบบออนไลน์มาก่อนได้เลยนะครับ โดยที่พอทำรายการเสร็จปุ๊บเข้ามาติดต่อแล้วก็สามารถได้รับเอกสารเลยครับ ถ้าติดต่อนะครับ ตอนนี้ของห้องเรานะครับ จะอยู่ที่ตึกสวทนะครับ หรือตึกสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนชั้น1นะครับ จะเป็นห้องกระจกใหญ่ๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ สามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ 02 549 3690 ครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีช่องทางออนไลน์อีกนะครับพอเราติดต่อนะครับ เข้าไปที่เพจของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ หรือพิมพ์ว่า @oregrmutt ได้เลยครับ